ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาต่อกันเรื่องกันของกุม,มารแต่ถ้าว่าอาตมาก็ต้องขอภอภัยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งนี้ก็เพราะว่าจะต้องขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งคำว่าย้อนต้นก็ไม่ใช่ไปย้อนเอากันมัตสีหรือกัรกุม,มารหรือว่าการโชชก จะต้องย้อนไปถึงกันทัน,นกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องราวเขาต้องสือเล่มดีถืออยู่ที่มือนี่ <c oughs> ปรากฏว่าท่านผู้เขียนท่านคงจะมีความรู้เกินพระพุทธเจ้าได้ตัดทอนในความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหายไปที่จุดหนึ่ง วันนั้นที่บันทึกในตอนนั้นเพราะว่าอาตมาป่วยมากเป็นอน,น่าสิบตอนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟ,ฟังมาตอนนั้นอาตมาบันทึกกำลังป่วยทั้งนี้ก็เพราะว่าเกรงว่าทางสถานีวิทยุจะขาดนานเกินไปเพราะขาดมาเป็นเดือน เน่นิว่าปีพศ .2512 อา25ตมาไม่มีโอกาสจะได้อยู่วัดในซอออกพรรษาเลยท่าน,นีเพราะว่าภารกิจภายนอกคือต้องเดินต่างจางังต่างจังหวัดเข้าแดนธุรกันดาลบ้างไปต่างประเทศบ้างแถมร่างกายก็ไม่ดีมีสภาวะสุดโสมมากแรงก็ค่อยหมดไปปินินหนื่อยมาก คำว่าเหนื่อยมากไม่เป็นไรหมายความนากร่างกายเหนื่อยง่ายเกินไปเรียวยาเป็นเพราะความแก่เมื่อแก่มากงานมันก็มากมันก็เหนื่อยมากเลยทําไม่ไหวเพราะนั้นว่าความดีของค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานี่ญาติโยมต้องขอประธานอภัยนะ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าโยมฟังเรื่องนี้กันรู้สึกว่าจะมาพบกับลุงตาแก่ขี้บน่นแต่ละตอนก็บ่นทุกตอนเพราะว่านัอสือนี่จะเอาเป็นที่พึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ท่านเขียนมาให้เป็นที่พึ่งได้แต่ว่าจะเทียบกันกับมา้าธรรมะมันมีสีข่ขา ก็พึ่งได้เป็นแค่สองขาขึ้นเท่านั้นเองแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ม้าที่ท่นจัดให้มาขี่ถ้าก็ตัดหัวตัดหางทิ้งไปีะด้วยแต่ก็ยังดีความดีของท่านยังมีอยู่เพราะว่าที่ยังมีม้าให้ขี่เป็นว่าตอนนี้ขอย้อนไปถึงตอนทาน,นากาัน <c oughs> ตอนทันในกันตอนนั้นตอนที่พระเวสสันดรไปหาพระน,นางมัตส,สีตอนที่ดีเนี่ยท่านตัดทิ้งไปให้กล่าวว่าทรัพย์สินที่พี่ให้และที่บิดามารดาคนน้องให้เก็บไว้ได้ดีที่ยังไงที่พระน,นางมัตส,สีบอกว่าเก็บไวได้ด้วยดี แล้วพระเวสสันดรก็ทรงสั่งว่าการเก็บเฉยๆมันก็มีสภาพมันก็เอาอิฐเอาหินมากองไว้ <c oughs> หรือว่าเอาอิฐเอาหินมาฝังดินสู้ทำทานไม่ได้นี่ได้เขียนมาที่เบงแทนนี้แต่ด้ว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรน,นี้กล่าวกับพระนางมสสีเป็นอันว่าวสองตอนนี้บรรดาญาติโยมขุนบริษัท <c oughs> คงจะปรารบเอาข้อวัดปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสติโสภาคือพระพุทธเจ้าของเรานี่สอนเพื่อประโยชน์กับประชาชนมาใช้นะตอนนี้กับตอนหน้าอันนี้หากว่าญาติโยนจะฟังเรื่องพระเวสสัดนดรให้มันเร็วๆแล้วก็ขออภัยด้วยคงเร็วไม่ได้จะเอาประโยชน์มาใช้กันบ้าง เป็นวตอนนั้นพระเวสสันดรสั่งพระนางมาสีอย่างนี้ว่าน้อรักทรัพย์ที่มีอยู่นี่ควรจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคำว่าสี่ส่วนนี่ไม่ใช่สี่หารพระมักจะเทศจะว่าสี่หารนี่กวามจริงพระท่านไม่เคยทำมาหาก,กินท่านไม่รู้ เราส่งเดชประเภทนี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มันเกิดโทษแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือหนึ่งเป็นเป็นหนึ่งใช้หนี้เก่าจะไม่ดีนะว่าทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยแบ่งเป็นสี่ส่วนคือหนึ่งใช้หนี้เก่าอสองเริ่มทำตนเป็นเจ้าหนี้ใหม่ นี่ก็สามฝังไว้สี่ทิ้งเหวี <c> ่ <oughs> ยาตโยมเข้าใจไหมท่านบอกให้แบ่งบบทรัพย์ทรัพย์นี่เป็นสี่ประเภทถ้าว่าสี่ส่วนนี่จะเข้าใจพลาดเอาเป็นสี่ประเภทคืนหนึ่งเป็นเจใช้หนี้เก่าสองเป็นเจ้าหนี้ใหม่ สามฝังไว้สี่ทิ้งเหวแป็ว่าฟังของท่านแล้วก็เข้าใจยากท่านอธิบายไปอย่างนี้คือว่าใช้นี่เก่านี่หมายความว่าทรัพย์ที่พี่ให้ก็ดีหรือที่บิดามัรดาน้องมอบมาคนดีท่านเป็นลูปกษัตรขอรับมามาก เมื่อมีทรัพย์อยู่แล้วใช้หนี้เก่าหมกว่าจงทนุบำรุงบิดามารดาหรือว่าท่านผู้มีพระคุณให้มีความสุขตามกำลังทรัพย์ของเราที่มีอยู่แต่ว่าจะถามว่ากี่เปอร์เซนต์ของทรัพย์ที่มีนั้นกำหนดไม่ได้สุดแต่ความจําเป็นในส่วนหนึ่งนั่นก็คือเป็นเจ้าหนี้ใหม่ หมายความว่าเอาทรัพย์นีมาธนุบำรุงลูกที่เป็นที่รักสิ่งทีกำเนิดมาจากเราให้เธอมีความเป็นสุขในความเป็นอยู่แล้วก็มีสำหรับพย,ยายใช้ยากายารักษาโรคืออาหารยารักษาโรคก,การศาึกษาการจับใจใช้สอยในเหตุตามสมควรแก่ชีวิตตามฐานะ แล้วก็ฝังไว้คาว่าฝังไว้นี่ส่วนหนึ่งให้บำเพ็ญกุศลหมายความว่าทรัพย์ที่บำเพ็ญกุศลเนี่ยจะทําให้ตนมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้าอย่างการให้ทานเนี่ยคนที่ให้ทานหนึ่งย่าจะย่อมจะได้เป็นที่รักของบุคคลผู้รับทาน ทั้งนี้ไว้ไม่แต่คนผู้รับทานที่มีจิตประกอบพระเด็อกุศลเหมือนกับคนสมัยปัจจุบันนี้การให้ทานพระเวสสันดรหรือว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงแต่ว่าต้องเลือกให้ไม่ใช่ว่าใจดีให้ดักดูว่าการให้ของเราจะ,จะมีคุณและมีโทษ ถ้าให้แล้วมันมีโทษก็จงอย่าให้ให้แล้วเกิดประโยชน์กับบุคคลผู้รับแล้วก็ไม่เดือดร้อนมาถึงเราก็ให้เ <c oughs> คย่าต่อตีนโจรแล้วอิระอิรายการหนึ่งก็เว้นไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการบังเอิญเป็นการบังเอิญเรียเป็นโจรหรือไม่ใช่โจรที่เป็นใครก็ช่างแต่มีหิมวมายาตายเราก็ให้ ให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์ให้เขาส่งชีวิตแต่วการที่จะให้เพื่อบุคคลผู้นั้นตังต้งตัวได้สร้างฐานนะอันนี้ต้องดูคนว่าคนประเภทนั้นได้ไปแล้วไปสูบเฮโรอีนไปกินยาฝิ่นไปกินเหล้าเอาไปเจ้าชู้เล่นการพน,นันอย่างนี้ไม่ควรให้เลย แม้เขาจะอดจนกระทั่งตายก็ควรจะโมทนากับเขานี่เป็นความหมีงอตมาเพราะว่าเขาหามาได้เขาไม่รักตัวเขาเองเขาสาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตในเมื่อตัวเขาเองเขาไม่คิดจะสงเคราะห์ตัวเองแล้วทำไมเราจรึงจะไปสงเคราะห์เขา ดีไม่ดีมันจะเป็นการดข้ดคอเขาเกินไปเป็นน้ำาก,การให้ทานเนี่ยหนึ่งเราจะได้เป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทานและประการที่สองผู้รับทานมีความสุขจากทรัพย์สินที่เราให้ไปจะมากก็าตามจะน้อยก็าตามเขาอดเจตายเรามีเข้าเย็นกับผัก ต้มนิดหนึ่งน้ำพริกหน่อยหนึ่งเขาก็ดีใจเขาว่าสามารถจะทรงชีวิตเขาได้เขาก็จะมีความสุขขึ้นเราเมื่อมีคนรักมากอันตรายมันก็น้อยลงอุปสรรคต่างๆมันจะมีขึ้นถ้าเรามีคนรักมากเขาก็าช่วยเปลื่ยนอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นต่างกำลังไม่ใช่หมายความว่าจะเปลี่ยงได้หมด เป็นอนันว่าผู้ให้ก็มีความสุขใจในฐานะที่มีเพื่อนดีผู้รับก็มีความสุขกายสุขใจที่ในฐานะที่ได้รับการสงเคราะห์คนทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างก็จะมีการรักกันให้รับผู้ดำนินชาติปัจจุบันในสัมรารายพบท่านกล่าวว่าทานงังสกโสทานนาง ทานย่อมเป็นบันไดให้ไปสู่สวรรค์เป็นมาชาติหน้าเราไม่ต้องพูดกันก็ได้ล้วพูดกันชาตินี้ในวันหน้าเราก็ไม่ต้องพูดกันเราพูดกันวันนี้วันนี้เราให้บุคคลผู้รับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเราได้รับการยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็สดชื่นเขารักเราเรารักเขาต่างคนต่างก็มีความสุขในก็ข้อที่สี่ท่านบอกว่าทิ้งเหว ทิ้งเหว้นะหมายความไอเหวลึกมันมีอยู่เหวหนึ่งที่เราข้ามกันไม่ได้เลยทุกคนนั่นก็คือท้องเหวอื่นๆนะถ้าเราขนของไปใส่มันม,มีมีการเต็มไม่เต็มมากมันก็เต็มน้อยเขาเคยเต็มขึ้นมาแต่ว่าเจ้าเหวคือท้องในบรรดาท่านพทธบริษัทลองคิดดูที่ว่ามันลึกขนาดไหน ข้าวใส่ไปกี่เกวียนกี่เกวียนมันก็ไม่พอไม่ปรากฏว่ามันตมเต็มตรงไหนเลยเป็นอนวุวาพระเวสสันดรทรงแนะน,นำพระน,นางมัสสีว่าถ้าหากว่าจะให้มีความสุขจริงๆในฐานะที่ตนจะต้องปกครองตนเองและมีชิย์สินอยู่ต้องปฏิบัติตามนี้ ขอย้อนอินิดหนึ่งสนองคุณท่านผู้มีคุณให้การอุปการะเลี้ยงดูท่านตามสมควรแก่ฐานะรายการ 2. ที่สองทำคุณใหญ่กระบทที่ดาที่มีอยู่รายการที่สามให้ทานเพื่อเป็นการสงเคราะห์สร้างความสุขในฐานะที่เรามีมิตรและรายการที่สี่ เอาก็ทำกิจคือการเลี้ยงตัวได้แต่การทิ้งเหวคือกินแ่ว่าเงินมีอยู่จะแบ่งเป็นสี่ส่วนไม่ได้ดูตามความจำเป็น <c oughs> ตามความจำเป็นว่าส่วนไหนมันจะใช้ประมาณเท่าไหร่ใช้ตามคนจะฐานะนี่ที่พระบ,บอกว่าเทศชอบเทเอาสี่หารบาทยังแบ่งเป็นสี่สลึงยังกกพัง เป็นนัวตอนนี้พระเวสสันดรนั้นสัง่งพนางมัสสีว่าอย่างนี้จึงก็ต้องเป็นเหตุที่พนางมัสสีสงสยัยพระเวสสันดรยินดีนนดกล่าวความจริงอันนี้มาอีกตอนหนึ่งตอนที่พระพระเปเฝ้าพระเจ้ากรงสนชัยนองสื้อท่านกดไว้พระเวสสันดรเขาไปเฝ้าพระเจ้ากรงสนชัยเนี่ยความจริงเสียใจ เราไม่ได้โกรธลูกลก็รู้ตัวลูกไม่ผิดแต่ว่ามันเป็นเสียงของคลื่นประชาชนถ้าคลื่นประชาชนเห็นด้วยก็เจ้ากรงสนชัยก็คานไม่ไหวก็จำเป็นจำใจต้องปฏิบัติตามความเห็นความเห็ของประชาชนตอนนี้น่าเห็นใจท่านเมื่อพระเวสสันดอนเข้าไปแต่ก็หันข้างให้ ที่หันข้างให้ในี่ไม่ใช่กโกรธจาตามันไหลใจมันสะอื้นมันทนไม่ไหววันนี้สุดก็มาพูดกับพน,นางมัตสีคอยแม่มัตสีอยู่ท่านมัตสีท่าก็บ,บอกว่าแม้แต่ลำต้นของท่านยังคนได้ท่านอย่าไปเห็นอะไรกับกิ่งกับใหม่ในพระเจ้ากุงสนชัยก็ยิ่งสอื้นหนักขึ้น ว่าเจตานานแล้วพระองค์ไม่ได้ทรงทําอย่างนั้นก็เป็นนั้นว่าพระเวสสันดรก็ต้องออกไปตอนที่เรียกกันหาชาลีเข้าไปประคับประคองเขาอยู่ก,กับป <c oughs> ู่กับย่าท่านกันหาชาลีก็จะมากับพ่อกับแม่ตอนนี้เราคุยกันมาแล้วนะต่อตอนนี้ไปก็ขอเก็บตก ว่าบุคคลผู้ครองเรือนที่จะมีความสุขเราก็คุณว่ากันทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่ใช่ว,ว่านะี่ยคุยฟังว่าคนปฏิบัติได้เหมือนกัน <c oughs> เมื่อกี้นี้องค์สมเสสด็จพระทรงทันทรงตัสว่าทรัพย์ที่มีอยู่คนแบ่งเป็นสี่ประเภทหนึ่งบำรุงบิดามารดาผู้มีพระคุณเรียกว่าชำระนี้เก่า สองเป็นเจ้าใหม่คือบำรุงบททินดาให้มีความสุขสามฟังไว้ก็คือให้ทาน4ทิ้งเหวก็คือกินถ้าปฏิบัติแบ่งส่วนทรัพย์เป็นสี่ประเภทในครบทนประเภทนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความสุขไหนไหนก็อย่าพูดกันหน่งมีความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำครวาวว่าิสัย ที่ไอ้คิดว่าองค์คําสอนองค์สมเด็จพระจอมไตรเนี่ยมันเกินพอดีสําหรับชาวบ้านปฏิบัติ <c oughs> จะได้รู้ว่าองค์สมเด็จพระสุนสวัสดิโสภาคสอนไว้ขนาดไหนบ้างไม่ใค่มาถึงก็งัดเรื่องนิพพานศีลสมาธิปัญญาเสมอไปมีตอนหนึ่งที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสในเวลาเลสิบนาที ในตอนนี้เป็นเรื่องของตอนนาวิสาขาเมื่อนาวิสาขาจะแต่งงานจะต้องไปอยู่บ้านสามีท่านบิดาก็าเรียกมาน <c oughs> ในห้องแนะนำลูกสาวว่าถ้าเจ้าไปอยู่กับสามีเนี่ยอย่าลืมนะว่าสามีเนี่ยม่ใช่พ่อเขาเป็นผัวทีแรกเขาก็บอกว่ารัก ในเรื่องของความรักระวังร่างกายเนี่ยมันรักไม่นานแต่คนที่จะอยู่กันได้นานก็ต้องรักกันด้วยน้ําใจเรื่องจริยามญญาติเนี่ยมันเรื่องใหญ่การรพิพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมนันโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสะภ้ยกับพ่อผัวแม่ผัว <c oughs> ต้องระวังให้มากเพราะพ่อผัวแม่ผัวนี่ไม่ใช่พ่อตัวแม่ตัว พ่อตัวแม่ตัวจะเกลยดจะกระชังยังไงก็ตามทีทิ้งลูกไม่ได้แต่พ่อผัวแม่ผัวเนี่ยบางทีเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่แต่บางทีเขาก็เป็นยักษ์สาหรับลูกสพายเหมือนกันทะานั้นขอลูกเวลาที่ไปอยู่กับสามีนั้นควรปฏิบัติอย่างนี้คือหนึ่งไฟในอย่านําออกสอง ไฟนอกอย่านำเข้าสามคนให้แก่ผู้ที่ให้สี่ไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้และก็ห้าคนให้แก่ผู้ที่ให้และไม่ให้ <c oughs> หกนั่งให้เป็นสุขเจ็ดบริโภคให้เป็นสุขแปดนอนให้เป็นสุข เก้าจงบำเรอไฟสิบควรนอบน้อมเทวดาภายในนี่เป็นอนุวาตท่านธนันชัยะเสียฐีท่านแนะนำบทสาวาว่าท่านบอกท่าลูกสะพยที่ดีจะให้มีความสุขแล้วก็ควรปฏิบัติตามหลักสิประการ แต่นั่นท่านธนันชัยจะเสรษฐีท่านสอนลูกสาวของท่านแต่ถ้ามาก็มีความเห็นว่าจะเป็นลูกสะภ้ยก็ดีจะเป็นลูกเขยก็ดีจะเป็นสามีก็ดีพันยาก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดีลูกบ้านก็ดีหลานบ้านก็ดีเลนบ้านก็ดีเพื่อนก็ดี แหลือคนที่อยู่ร่วมการทั้งหมดจะประเภทผู้รับใช้หรือนายก็ตามควรจะจำเอาหลักสิบประการนี้ไปประพฤติปฏิบัติคู่กับหลักสี่ประการที่กล่าวมาแล้วจะมีความสุขมากและก็ยังมีข้างหน้าอีกสิบประการนะสองหมดนี้สองตอนนี้ขอพูดธรรมะสักหน่อยเป็นธรรมะของชมบ้านชมบ้าน เือข้อที่หนึ่งท่านช่วยกันคิดนะท่านบอกว่าไฟในอย่านํำออกนี่หมายความว่าคนเราที่ร่วมกันอยู่เนี่ยเหตุข้างในที่มันไม่ดีไม่ดีคือว่าคนข้างในปราลบคนข้างนอก,กว่าคนนั้นไม่เป็นเรื่องไม่น่าไว้วางใจ <c oughs> คนน้นอาจจะมีอันตรายกับบ้านของเราคนนี้ เขามุ่งปะทุสร้ายไปเอาใค่มาทำร้ายเรื่องที่มันอยู่ข้างในนี่มันเป็นจุดเครื่องความเด็ดร้อนที่จะต้องกระทบกระเทงกับบคุคคลอื่นหรือว่าคนข้างในนี่คนนั้นไม่ถูกกับคนน,คนั้นคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้ก็าอาศัยการที่ขัดใจกันบ้างลิงกับฟันยองขัดกระทบกันได้เป็นของธรรมดา ตอนนี้ท่านบอกว่าจงอย่าเอาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ไปพูดกับคนนอกบ้านไม่ว่าใครทั้งหมดจะเป็นเพื่อนนี้จะเป็นใครก็ตามภายนอกจากกลุ่มนั้นไม่พูดเลยที่ยัางว้ดอวกเราก็โดนมาสมัยหนึ่งมีพระองค์หนึ่งเข้ามาทำตนคล้ายๆกับจะเป็นคุณนางผู้ใหญ่ แต่รู้สึกว่าเวลาออกไปขา้างนอกแกนําเรื่องที่ความจริงมันไม่จริงไปพูดกับใครแต่ใครไว้ข้างนอกแล้วไปข้างนอกเขาก็ถามว่าเรื่องท่างหลายเหล่านี้มันมีอยู่เลยก็บอกเอ๊ะไม่เห็นมันมีนี่นะถ้าถามว่ารู้มันได้ยังไงเขาก็ตอบพระองค์นั้นไปพูดหนฟังนี่พระองค์นั้นไปแล้ว ยิงมารู้ทีหลังเมื่อท่านไปแล้วท่านปล่อยกาก,ากว่าข้างหลังจะนได้ทราบเพราะว่าหนังสีเรี่อาไของท่านการบอกบุญเป็นกรณีพิเศษมาบอกบุญกับชมบ้านโอ้โหเยอะเลยแกมาเอาวัดเป็นที่ทำมาหากินมานั่งโคตรจะทำไมต้องคิดแต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าพอเริ่มทำก็มีพระภายในรู้ทัน เมื่อพระภายในรู้ทันทนนินพระรามมริการท่านก็ย้ายกลับไปนี่อลัชชีที่มีในพุทธศาสนามีแบบนี้เมื่อก่อนที่อยู่ภายในก็เอาเรื่องไปพูดแต่เรื่องมันไม่มีเขาถามแล้วก็ตอบว่ามันไม่มีมีอาตมาก็จัดการแต่ว่าก่อนที่จะไปเวลาจะไปุณยาขนของไม่ทันทิ้งดีโกดีกาแอบวิรไว้เยอะ มีจดหมายติดตอ่อกับชาวบ้านชาวเมืองใครไปใครมาก็ชอบถามบ้านอยู่ที่ไหนไหมเลขกที่เท่าไรมีโทรศัพท์ไหมนี่ชอบติดตอ่อแล้วก็จดหมายไปอยๆเรื่อยๆกระทั่งต่างประเทศคนไทยไปโยูเมริกกาถูกเรื่ไยไรยด้วยนี่คนที่เดาไฟในนําออกแต่ความจริงไฟในไม่มีแต่ไปจุดไฟข้างนอกมันเป็นไฟข้างใน ประเภทนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองในที่สุดตัวเองก็อยู่ที่วัดนี้ไม่ได้ต้องไปแล้วก็ไปไหนก็ไม่ทราบเป็นเรื่องของท่านทางวัดไม่สนใจทีนี้ขอบันดาท่านอย่างหลายฟังไว้ทีงเรื่องเหตุสิบงประการตามที่กล่าวมาแล้วเอานิดหนึ่งไฟในจนหยานนาออกถ้าเรานําออกไปแล้วคนกันนอกเขาก็จะโจมตีว่าไอ้บ้านนี้มันไม่มีความเป็นสุข ภายในมันยังทะเลาะก,กันเราจะคบอะไรกับมันได้คนนี้สุดตนเองนี่นก็จะซ้ำร้ายมีแต่ความทุกข์รู้ว่าเขารู้ว่าเราเอาเรื่องของในไปนินทาข้างนอกคนเลวนี่ไม่มีใครเขาอยากคบข้อดีสองนั่นบอกไฟนอกเหยียดนำเขา้าหมายความว่ามีใครเขานินทาว่าร้ายในเรื่องกรณีต่างๆ คนนอกบ้านเขานินทาพ่อผัวแม่ผัวนินทาผัวนีน่ท่นานพูดกันลูกคนนะแต่สําหรับพวกเราเราก็หมายความไอ้ไปข้างน,นอกที่คากล่าวที่มันไม่เป็นความจริงที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นหมายความนั้นว่าชาวบ,บ้านเขายุอย่างแต่แข็งแสเ่อบอกคนนั้นไม่ดีจะตีคนนั้นคนนั้นไม่ดีไปนินทาคนนั้น เขาหาว่าคนภายในเนี่ยไม่ดีแต่เราอยู่ภายในเรารู้ภายในเรามีความสามาัคคีกันเมื่อฟังมาแล้วก็จงอย่านำมาพูดข้างในนำมาพูดข้างในเนี่ยถ้าเราระงรับโทสะกันได้ก็ดีถ้าระงรับโทสะไม่ได้ความรุ่มร้อนใจมันก็เกิดขึ้นดีไม่ดีถ้าใครไปคุยคนนั้นเขาคนข้างในบ้านจะหาว่า เป็นคนเอาข่าวร้ายไปบอกคนนั้นสิอีกแล้วคนที่ไม่ชอบพูดตรงตามความเป็นจริงเนี่ยก็บุ่บยกระบง่ายนะระวังระวังถ้าไปถามแกเข้าไปบอกกับคนนั้นมาบอกฉันนี่บอกฉันอย่างนี้ฉันก็พูดอย่างนี้พ้นที่สุดเราก็อย่ากลายเป็นสุนัขเน่าไปแต่ว่าษาโบราณเขาหมาหัวเน่าคนข้างในก็จะไม่ครบนี่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราเองด้วย ความสร้างความเดอมรอดในแก่หมู่คณะภายในด้วยก็ดีสามนั่นบอกควรให้แก่ผู้ที่ให้นี่ก็หมายความว่าถ้าใครเขาหยิบยืมของไปเงินทองของใช้ถ้าเขายืมเขาไปที่แรกเขายืมเขาบอกเขาเป็นคนดีในเมื่อเขาเป็นคนดีเราก็ให้ แต่ได้ว่าถ้าให้ไปแล้วถ้าเขาให้คืนกลับมาที่หลังเขายืมแล้วก็ให้ต่อไปอีกถ้าหากว่าเขาไม่ให้มานก็ต้องเลยกันนะจะไม่ดีในข้อนี้จะบอกว่าจงให้แกผู้ที่ให้หมายความเขายืมไปแล้วก็กลับมาส่งคืนเขายืมใหม่ก็ให้ได้ท่นี้มาข้อที่สี่จงอย่าให้แกผู้ที่ไม่ให้ ถำาเมื่ออย่าให้คือไม่ให้แกพูดที่ไม่ให้ก็หมายความว่าถ้าเราให้เขายืมของไปแล้วเขาไม่ส่งคืนคนประเภทนี้จำหน้าไว้เลยว่าต่อไปในชีวิตนี้ตลอดชีวิตแกจะมีกิจมีทุกข์อะไรจะเป็นจะตายแล้วก็ช่างไม่ต้องช่วยเหลือนั่นอีกขาดอารบันดาท่านพุทธมริสัทแม อาตอมาพูดเนะีคิดว่ามันมีประโยชน์นะแต่ได้ว,ว่าที่นำเอาองค์ขงองสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ามาว่ากันนี่มาคุยกันคิดว่าเป็นประโยชน์แต่ว่าจะเป็นโทษกับท่านผู้ฟังมากหรือเปล่าก็ไม่ทราบคําว่าโทษหมายที่นาขาญคิดว่าอยากจะฟังเรื่องพระเบสันดอนให้จบเร็วๆไอตาเท่าขี่บนน่นี่มาพูดอะไรก็ไม่ทราบ ต่าเอาเวลาหมดพอดีนิ้ญาติโยมพุทธบริษัทท่านจะว่ายังไงแต่มาก็ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรว่าตามสบายก็แล้วกันนะถ้าไม่ชอบใจสซมแบบวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะเวลาหมดขอบรนดาสาวกององสมเด็จพระบรมสุคตโพ้ศัดั์ในโปรดจงมีความสุขสวัสดิภพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล แด้จงเจริญไปด้วยจากตุตรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพระละและปฏิพานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจ,จงทุกประการสวัสดี